สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส TikTok Ad นะครับ ในวิดีโอ EP ที่ 3 แล้วนะครับ ในวิดีโอ EP ที่แล้วเนี่ยเราลองยิงนะ เพื่อส่งคนไปบน sales page ถูกไหมครับ แล้วก็ไปปิดการขายและยิงคนส่งไปที่ Instant Experience ของ TikTok รวมไปถึงส่งคนไปบน Fanpage มาในวิดีโอบทเรียนนี้จะมาสอนยิง Boost วิดีโอ หรือพูดง่ายๆมันเหมือนการยิงการมีส่วนร่วมของ Facebook อะแต่ว่า Facebook มันจะเป็นแบบว่า boost post ใช่ไหม คือยิงเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์โพสใช่ไหมครับ แต่ว่า TikTok เนี่ยมันจะยิงแบบว่าให้คนเข้ามาดูวิดีโอเนาะ แล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือโต้ตอบกับคลิปของเรานะครับ ก็อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามีคลิปเจ๋งๆนะครับ แล้วคิดว่าจะสร้างตัวตนได้หรือว่าต้องการจะ boost เพื่อให้คลิปนั้นเนี่ยเข้าถึงคนเยอะๆ คนดูเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้ปิดการขาย เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็มาเริ่มลงสนามจริงกันได้เลยครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ Dashboard แล้วเข้ามาที่แคมเปญได้เลยนะครับ แล้วมากดที่สร้างได้เลยครับ เดี๋ยวในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาลองยิงนะครับ วัตถุประสงค์ที่ชื่อว่า ยอดชมวิดีโอกันยอดชมวิดีโอกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้ามาแต่ว่าวัตถุประสงค์นี้จะไม่มี CBO ให้ใส่นะครับ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลย แล้วก็ถัดมานะครับ วัตถุประสงค์นี้นะครับ จะโชว์ได้แค่ตำแหน่งเดียวนะ คือ TikTok นะครับ TikTok แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดปิด ให้คนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในวิดีโอ หรือให้คนเข้ามาดาวน์โหลดวิดีโอได้ไหม ถ้าส่วนตัวเนี่ยกลัวคู่แข่งจะก๊อปผมแนะนำให้ปิดดาวน์โหลดไป แต่ว่าให้เปิดคอมเมนต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาเราก็จะเซตพวกกลุ่มเป้าหมายกันนะครับ เราก็เลือกช่วงอายุที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วกันนะ แล้วก็จะเป็นพวกภาษานะครับที่เราจะต้องเลือก แล้วที่เหลือก็จะเป็นความสนใจนะครับ จะเป็นอัตโนมัติก็ได้หรือใส่เองก็ได้นะครับ จะให้ ad ของเราไปโชว์คนที่มีความสนใจเรื่องอะไร สมมติโชว์เกี่ยวกับเรื่อง e-commerce นะครับ พฤติกรรมเอาชมจนจบถูกใจ แสดงความคิดเห็นกดแชร์นะครับ หมวดหมู่เอาเป็น Society นะครับ Lifestyle Entertainment เสร็จแล้วเราก็เอา 7 วันที่ผ่านมา พฤติกรรมในการโต้ตอบเราต้องการให้เขามาติดตามโปรไฟล์ของเรานะครับ มาดูโปรไฟล์ของเรา เอาหมวดหมู่เป็นอะไรดี จริงๆ พวกเนี้ยติ๊กทั้งหมดก็ได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ติ๊กเกือบทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ถ้า ไม่อยากกรองคนก็เลือกเป็นทั้งหมดก็ได้นะครับ อันนี้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ งบประมาณนะครับ ใส่ได้อย่างน้อย 200 บาทนะครับ ด้วยความว่ามันไม่มี CBO ไง แต่คราวนี้ พอมันไม่มี CBO นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าโอเค TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาเพื่อ entertain คนใช่ไหมครับ แต่วัตถุประสงค์เนี้ยผมจะแนะนำให้เลือกระยะเวลาเจาะจงครับ เพราะว่าด้วยจำนวนเงินนะครับ มันไม่เยอะมาก พอมันไม่เยอะมากต่อวันเนี่ย เราเลือกให้แสดงผลตามช่วงเวลาที่คิดว่าน่าจะมีคนดูเยอะๆดีกว่า ผมก็ให้แสดงผลเนี่ยถึงประมาณตีหนึ่งเลย นะครับ ถึงตีหนึ่งเลย ผมจะแรงเงาโดยประมาณนี้นะครับ ก็คลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วเลือกแบบนี้ เสร็จแล้วผมจะให้มาแสดงผลอีกทีตอนประมาณสัก9 โมงเช้า แล้วก็ยาวมาแบบนี้เลย อันนี้คือช่วงเวลาที่อาจจะแสดงผลนะครับ ผมแรงเงาแบบนี้ เพื่อนๆแรงเงาตามผมก็ได้นะครับ ส่วนการดูนะครับ เราต้องการให้คนเนี่ยดูคลิปของเราเนี่ยกี่วินาทีของเขาจะมี 2 วิกับ 6 วิ ถ้าคลิปยาวให้เลือก 6 วิ ถ้าคลิปสั้นให้เลือก 2 วิ 2 วิก็จะทำให้เข้าถึงได้เยอะกว่าราคาถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเลือก 6 วิก็อาจจะแพงกว่า 2 วินิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะได้แบบว่าให้คนเนี่ยได้เข้าสู่เนื้อหาของเราเนี่ยพอสมควร เช่นสมมุติว่าคลิปเราในยาว 1 นาทีเงี้ยผมแนะนำเลือก 6 วิ แต่ถ้าคลิปเราสัก 15 วิก็เลือก 2 วิก็พอนะครับ เสร็จแล้ว มาดูการตั้งค่าการเรียกเก็บเงินครับ การตั้งค่าการเรียกเก็บเงินเนี่ยจะเป็น CPV นะครับ CPV ก็คือ cost per view เราจะเสียเงินก็ต่อเมื่อมีคนดูวิดีโอหรือว่าดูเป็นจำนวนวิวนั่นเองนะครับ ถ้าไม่เปิดเร่งความเร็วไม่ต้องเลือกราคาสูงสุดนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมาเปิดเร่งความเร็วก็ได้เราเลือกเป็นต่ำสุด ก็จะเซตง่ายหน่อยเสร็จแล้วกดต่อไปครับ พอเรากดต่อมานะครับ คราวนี้เราจะเลือกได้ว่าเราต้องการจะเอาคลิปที่เรามีอยู่แล้ว หรือจะเอาคลิปที่อยู่บน TikTok ที่เราลิงก์หรือ TikTok ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้คลิปที่อยู่บน TikTok ส่วนตัวเราเปิดตรง Spark Ad นะครับ มันจะไปดึงเอาบัญชีที่เราผูกไว้เนี่ย เอามาใช้ได้เลย แล้วเราก็ไปดึงเอาโพสต์นั้นนะมาใช้ได้เลยนะครับ เช่นเดี๋ยวผมหาโพสต์สักโพสต์หนึ่งนะครับ เอาเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะ โพสต์นี้9วินาที นะครับ สมมติผมดึงโพสต์นี้มาใช้ นะครับ มันก็จะดึงทั้งแคปชั่นดึงทุกอย่างมาด้วยนะ เราก็สร้าง add-on เอาก็ได้ครับ add-on เนี่ยก็อย่างที่เคยบอกมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนปุ่มเมนูอ่ะหรือเป็นแบบนับถอยหลังแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะสร้างแบบไหนนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยเหมือนเข้ามาแล้วมีส่วนร่วมกับวิดีโอของเรา เสร็จแล้วสามารถเลือกปลายทางได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับ ที่สามารถยิงควบคู่กับจำนวนผู้เข้าชมได้เลย เพราะสามารถส่งคนไปยังปลายทางที่เรากำหนดได้ครับ เช่น ส่งคนมาที่ Fanpage ส่งคนไปบน sales page หรือจะใช้ Instant Page ของ TikTok ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นมาตรฐาน มาตรฐานนี้ก็จะเป็นแบบกำหนดปุ่มตรงนี้ได้ไง เช่นผมใส่ปุ่มไปเลยขอทราบราคา ถ้าเขาคลิกปุ่มนี้เขาก็จะเด้งไปที่ Fanpage ของร้านหลงมาคาเฟ่ของผมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ ก็กดส่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นที่เหลือก็รอ ad อนุมัติ เวลามีคนคลิกเข้ามาดูที่ตัววิดีโอนะครับ เขาก็จะสามารถคลิกแล้วก็เด้งมาที่เพจผมได้ แต่ว่ายอดวิววิดีโอเนี่ยก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น trick นี้ก็จะเป็น trick นะครับที่เราควรยิงควบคู่ไปกับวิดีโอ EP 1 เลย ก็คือเพิ่มจำนวนผู้ติดตามใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย เราลองเลือกคลิปมาสักคลิปหนึ่ง แล้วก็เอามา boost ให้แบบคนดูเป็นแสนๆก่อนพอด้วยความว่าพอคลิปคนดูเยอะเนี่ย ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ เกิดความน่าเชื่อถือ ถูกไหม แล้วเราก็ยิงคลิปนี้ยิงได้ไปเลยนะครับ3อย่างเลยคือยิงให้คนเข้ามาติดตาม ยิงจำนวนผู้เข้าชม ส่งคนไปที่ Fanpage sales page แล้วก็เอามายิงเพื่อเพิ่มยอดคนดูวิดีโอครับ คล้ายๆกับ Facebook เลยไหม Facebook ก็จะมีการยิงส่วนร่วม ยิงรับรู้แบรนด์ ยิงข้อความ ยิงการเข้าถึงนะ ยิง 4 วัตถุประสงค์ไปที่โพสต์เดียว TikTok อ่ะแม่งคล้ายกันครับ แล้วก็ให้แต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยมันเสริมกำลังซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นที่เหลือก็รอ ad อนุมัตินะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ อ่ะก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีchannel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะ แล้วก็ ช่องทางที่2นะครับ ก็จะเป็น Line @nattawut854 อันนี้ follow ไว้ได้เลยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ผม broadcast ให้ได้เรียนฟรีก่อน ช่องทางต่อมานะครับ ก็จะเป็น Fanpage นะครับ Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้นะครับ เป็นกลุ่มฟรีเลยนะ ที่แบบว่าเข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ได้นะครับ แต่ว่าจะมีข้อแม้ก็คือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขายแค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อ Facebook ว Nattawut Puphet เฉยๆ อันนี้ถ้าเพื่อนไม่เต็มเนี่ย add friend มาได้ ถ้าเพื่อนเต็มกด Follow แล้วก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนเกิดไอเดียในการยิงผสมผสานหรือยิงเสริมกำลังกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปในวิดีโอ EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ